สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะฮะพระเครื่องทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับติดต่อเช่าบูชา 0924191588 นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะสมมติด้านหน้านี่คือช่อง YouTube ที่เรากดดูกันใช่ไหมครับด้านล่างขวามือจะมีคำว่าติดตามนะครับพี่ๆจิ้มคำว่าติดตามไว้เลยครับนะฮะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับที่ผมจะเปิดให้เช่าบูชานะครับ จะมีคลิปใหม่ๆลงให้ชมทุกวันครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านนะครับนะกล่องแรกใช้บริการของนะครับ ไปรษณีย์ไทยนะครับโอ้ท่านเดิมครับพี่เก่งสุพรรณนะส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะส่งบริการของเคอรี่มานะครับส่งมาชื่อผมชัดเจนครับนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะทีละกล่องเลยนะครับเดี๋ยวมาชมว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะแกะนะฮะพระเครื่องออกจากกล่องนะครับทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มาชมนะฮะว่ามีพระเครื่องรุ่นไหนบ้างนะครับต้องบอกว่าเต็มกล่องเลยครับทั้ง2กล่องนะครับอันนี้บริการของนะฮะ EMS ก็คือไปรษณีย์ไทยจากคุณพี่เก่งสุพรรณท่านเดิมนะครับที่เคยส่งเข้ามา อีกกล่องหนึ่งเป็นของเคอรี่นะครับจากคุณพี่นะฮะสมพงษ์นะครับนะฮะเดี๋ยวแกะทีเดียวเลยนะครับจะได้ชมทีเดียวเลย นะครับถ้าแท้ผมจะเปิดให้เช่าบูชาเลยครับพี่ๆจ๋านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ ห่อแรกแกะเสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆนะครับห่อแรกของคุณพี่เอกสุพรรณนะครับห่อ2ยังไม่ได้แกะนะห่อของคุณพี่เอกสุพรรณมาทั้งหมด7องค์ครับด้านขวามือนี้คือรุ่นพุทธซ้อนนะครับรุ่นพุทธซ้อนปีพ.ศ. 2535นะฮะกริบกริบเลยครับ นะฮะปี35ครับพุทธซ้อนดียังไงเดี๋ยวมาฟังนะครับผมจะพูดให้ฟังครับพุทธซ้อนก็คือมีพระพุทธนะฮะคอยปกปักรักษาพระสังกัจจายเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์ครับนะพญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกำไรนี่ครับพญาเต่าเรือนคาบกำไรเห็นไหมครับสวยมากองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับตอกโค้ดคมชัดลึกจมูกโด่งนิ้วครบเลยครับทั้งพระพุทธทั้งพระสังกัจจายสวยมากครับ นะหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2535 ครับพี่ๆจ๋านะครับใครทักก่อนได้ก่อนนะครับผมปล่อยไปสูงสุดนะครับ 4,500 5,000 แต่ใครพบเจอคลิปนี้นะครับรุ่นพุทธซ้อนนะครับผมแบ่งให้หย่อนกว่าองค์ละ 4,500 แน่นอนครับนะสวยๆเลยครับสวยๆทุกองค์ครับนะฮะสวยๆทุกองค์ครับปี35ครับปีลึกมากดูครับจมูกโด่งนะครับโด่งนิ้วครบต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นะฮะรุ่นพุทธซ้อนปี 2535 ครับของคุณพี่เอกสุพรรณนะต่อไปอีกองค์นี่ครับองค์นี้เด็ดเลยครับพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนะพิมพ์ใหญ่ปีพ.ศ. 2536 พิมพ์ใหญ่นี่ครับสร้างน้อยกว่าพิมพ์เล็กนะครับและก็หายากมากกว่านะครับองค์นี้เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆครับเก็บผิวอย่างดีครับ จมูกโด่งนิ้วครบสวยมากครับ นะดูสิครับสวยมากครับ นะฮะผมปล่อยไปสูงสุดก็ 6,500 7,500 อยู่ประมาณนี้แหละครับแต่ถ้าใครเจอคลิปนี้นะผมหย่อนนะฮะผมปล่อยให้หย่อนกว่า 6,500 แน่นอนครับของหายากของสวยนะครับนิยมมากๆครับรุ่นไตรมาสปีพ.ศ. 2536 พิมพ์ใหญ่ครับ นะแล้วก็นี่ครับรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภมาคู่กัน2องค์แต่ลงยานะครับลงยานะครับเดิมๆนะครับ นะเป็นพิมพ์พระสังกัจจายครับดูครับจมูกโด่งๆเลยครับพี่ๆนะจมูกโด่งๆนิ้วครบๆสวยๆเลยครับดีครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปีพ.ศ. 2540 ครับนะกระไหลทองลงยาสีแดงเหลืองน้ำเงินและก็น้ำเงินเหลืองเขียวครับ นะฮะเด็ดมากเป็นพิมพ์พระสังกัจจายนี้จะหายากกว่าพิมพ์หลวงปู่หลิวนะครับนะท่านจะสร้างไว้2พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ที่มีหลวงปู่หลิวนั่งอยู่ด้านหลังและก็พระสังกัจจายอยู่นั่งอยู่ด้านหลังครับ นะฮะดูสิครับกระไหลทองลงยาสวยมากครับพี่ๆเดิมๆเลยครับปี 40 ผมปล่อยไปสูงสุดก็ 7,000 นะฮะ 7,500 นะครับแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยให้หย่อนกว่านะหย่อนกว่า 4,800 แน่นอนครับนะครับ นะนี่คือห่อแรกของคุณพี่เอกสุพรรณนะเดี๋ยวเรามาชมห่อที่2ครับ นะห่อที่2ยังไม่ได้แกะเลยครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะห่อที่2นะครับ มาต่อกันเลยครับพี่ๆนะครับอีกกล่องหนึ่งแกะออกมาเรียบร้อยแล้วมีพระเครื่องทั้งหมด2 4 6 7 8 องค์ครับและต้องบอกว่ากล่องนี้เด็ดมากๆครับเด็ดตรงที่องค์นี้ครับผมตกใจหมดผมคิดว่าเนื้อทองคำครับ นะผมคิดว่าเนื้อทองคำเนี่ยนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยครับรวยรวยรวยเนื้อสตังครับดูครับดูจมูกโด่งนิ้วครบนะฮะนิ้วครบสวยเลยครับตอกโค้ด2โค้ดครับนิยมครับ นี่ครับสวยๆครับรุ่นรวยรวยรวยครับเนื้อสตางค์สร้างเพื่อแจกกรรมการในปี 2536 ครับผิวเดิมๆครับพี่ๆจ๋าผิวเดิมๆสวยมากดูครับ นะถ้าผ่องอีกหน่อยนี่ทองคำเลยนะครับดูครับคราบน้ำทองสวยมากครับ รุ่นรวยรวยรวยปีพ.ศ. 2536 ครับหายากมากๆครับนะแล้วก็มาองค์นี้คือเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงนะครับรุ่นแรกปีพ.ศ. 2522 ครับหลวงปู่หลิวนะครับ นะดูครับเม็ดตาติดชัดนะครับผิวสวยแดงเลยครับนะสร้างเป็นรุ่นแรกครับเหรียญเม็ดแตงหลังนะครับ หลังวงเดือนนี่คือนิยมมากครับ นะแล้วก็หายากสร้างน้อยครับนะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2522 ครับสวยสมบูรณ์มากเลยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับไม่ว่าจะรวยรวยหรือเหรียญเม็ดแตงครับนะครับ ต่อไปนี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสพิมพ์เล็กครับ ถ้าเป็นของคุณพี่เอกสุพรรณนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสพิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับสร้างปีเดียวกันครับปีพ.ศ. 2536นะ รุ่นไตรมาสพิมพ์เล็กนะเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงต่อโค้ดคมๆลึกๆครับสร้างปี36ผมปล่อยไปสูงสุดนะ 5,500 6,000 6,500 อยู่ประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยให้หย่อนกว่า 5,500 แน่นอนครับนะสวยมากดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยฮะเล็บเท้าคมๆครับ นะ รุ่นไตรมาสนะเหรียญเม็ดแตงนี้ผมปล่อยไปสูงสุดนะฮะ 2,800 นะฮะถ้าใครพบเจอนะผมก็ให้หย่อนกว่า 2,800 นะครับ นะต่อไป เหรียญนะครับรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีครับนะหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นนะครับในปีพ.ศ. 2518 ครับ 2518 นี่ครับ 2518 สร้างนะยุคต้นยุควัดสนามแย้ครับจังหวัดกาญจนบุรีนี่คือวัดแรกของท่านนะครับที่ท่านเริ่มนะฮะสร้างพระเครื่องนะครับเหรียญยุคต้นเลยครับปี 2518 นะสภาพสวยแบบกิ๊บๆเลยนะฮะเนื้อทองแดงแบบเนี้ย ผมปล่อยไปครับเกือบ 20,000 ครับ แต่เหรียญนี้นะครับใครพบเจอเหรียญนี้คลิปนี้ผมปล่อยให้นะครับฮะให้หย่อนกว่า 10,000 นะจ๊ะนะฮะเหรียญสวยเหรียญดีปีลึกครับนะเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปี 18จ้ะ นะต่อไป นี่ครับเต่าโชคลาภเต่าค้าขายจากพี่ๆจ๋า นี่คือพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นเพื่อมาตุภูมินะครับเนื้อนวะโลหะครับสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2541 ครับ 2541 ด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างไว้พ่อค้าแม่ขายนะราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมนะครับรู้จักกันดีครับเต่าโชคลาภเต่าค้าขายรุ่นนี้เนื้อนวะผมปล่อย 2,500 ถึง 2,800 นะครับแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยให้หย่อนกว่านะครับให้หย่อนกว่านะครับ 2,500 แน่นอนครับ นะครับสวยมากๆพี่ๆจ๋าสวยๆครับอย่าปล่อยให้หลุดมือครับน่ารักด้วยนะครับ ต่อไปเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่หลิวนี่ครับ นานๆจะเจอสักเหรียญครับนะ10 ปีนี้ผมผ่านมือผมเข้ามาเหรียญนี้เป็นเหรียญที่3เท่านั้นครับ เหรียญรูปเจ้าสัวหลวงปู่หลิวออกแบบเท่ากับเหรียญ เจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆจ๋าของหลวงปู่บุญนะครับ ใกล้เคียงกันเลยครับแต่นี่เป็นนะครับของหลวงปู่หลิวครับสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 ครับนะฮะในงานผูกพันธสีมาปี 2539 นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งๆเลยครับ สวยมากผมปล่อยไปสูงสุดก็ประมาณนะประมาณ 2,000 ถึง 2,500 แต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมปล่อยให้หย่อนกว่า 2,000 ครับ นะของหายากครับเหรียญเจ้าสัวใครอยากเป็นเจ้าสัวชนะสิชนะสิ <laughs> นะครับ ต่อไป นะครับ นี่คือคู่ปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกครับปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกครับนะ เป็นพิมพ์แบบคู่นะครับพระสังกระจายปิดตาหรือพิมพ์พระปิดตาและพิมพ์พระแม่นางกวักครับนะถ้าบูชาเป็นคู่จะดีครับนะ พระปิดตาโดดเด่นทางด้านโชคลาภเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับปลาตะเพียนเรียกทรัพย์สีมงคลปี 2540 ครับ แล้วก็พิมพ์พระแม่นางกวักนะครับกวักเงินกวักทองครับนะฮะ สร้างพร้อมกันพิธีเดียวกันครับแต่สร้างคนละพิมพ์ครับเป็นพิมพ์ปิดตาและพิมพ์พระแม่นางกวักสวยๆทั้งคู่เลยจ้ะผมปล่อยไปสูงสุดองค์ละนะ 2,000 บาทแต่ใครพบเจอคลิปนี้ครับ ผมแบ่งให้คู่นี้นะครับคู่นี้เพียง 1,800 บาทเท่านั้นครับของสวยรุ่นแรกหายากครับปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกปี 40 ครับนี่ครับจะมีคำว่ารุ่น 1 รุ่น 1 ครับ นะครับ มาใครชอบก็จัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของคุณพี่นะครับสมพงษ์หรือคุณพี่เอกสุพรรณนะครับนะฮะพระเครื่องของพี่ๆทั้งสองท่านนี้ที่ส่งมานะครับให้ผมเนี่ยฮะ นะครับผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่องตรงนี้เป็นช่อง YouTube ใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่าติดตามสีแดงๆนะครับพี่ๆจิ้มไปเลยครับ นะครับจิ้มไปเลยครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวที่ผมเปิดให้เช่าบูชานะครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพให้พี่ๆเสมอครับสนใจเช่าบูชาก็ 0924191588 นะโทรมาแล้วก็แอดไลน์กันได้เลยครับนะผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ